สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็มี นิทานอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหมอดู จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นที่เราจะเล่านิทาน ผมก็อยากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่า ผมจะเริ่ม สอนโหราศาสตร์ นะครับ โหราศาสตร์เริ่มตั้งแต่ ขั้นพื้นฐานจนถึงภาคไปก่อนแต่ว่าเราจะเริ่มพยากรณ์เลยนะฮะพอเริ่มวันแรกก็เริ่มพยากรณ์สอนวิธีการพยากรณ์ขั้นพื้นฐานให้ละเอียดยิบ นะฮะเราก็จะเปิดทั้งดวงและเจ็ดตัว นะครับ ดวงเนี่ย จะบอกให้ท่านรู้เลยว่า เรื่องเกี่ยวกับคู่มิตร อะไร ที่ควรจะ ในดวงถ้ามีแล้วคู่มิตรเนี่ยจะดียังไงจะเสียยังไง ต่อมาเรื่องของคู่ศัตรูจะดียังไงจะเสียยังไง นะครับ หลังจากนั้นแล้วท่านก็จะรู้เรื่องดวงดาว ตั้งแต่ดาวอาทิตย์จนถึงดาวมฤตยูที่ คำว่า ยศถาบรรดาศักดิ์ทายอาทิตย์นั้นมันแปลว่าอะไร ที่แน่นอน นะครับ จริตจิตใจจริงๆแล้วมันจะต้องทายว่าอย่างไร กล้าแข็งขยันของดาวอังคาร จะทายว่าอย่างไร เจรจาอ่อนหวานของดาวพุธมันคืออะไร ปัญญาบริสุทธิ์เพราะคนมักจะแปลเรื่องปัญญาบริสุทธิ์เนี่ยมักจะ แปลกันผิดๆเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกท่านว่าคำว่าปัญญาบริสุทธิ์คืออะไร กิเลส กำดัด นะครับบางคนก็แปลว่ากิเลสสมบัติ ก็อยู่ที่ ของใครจะตีความอย่างไร นะครับ โทษทุกทายเสาโมเมาทายราหูอายุยืนทายเกต โดยเฉพาะพระเกตเนี่ย มักจะเข้าใจกันผิด ควรจะทำนายไหนนะครับ ดาวมฤตยู ภัยวิบัติอะไรฮะ มฤตยูฮะวิบัติ ภัยอาเพศคำว่าอาเพศมันคืออะไร เนี่ยเราจะเริ่มสอน ในเจ็ดตัวในเจ็ดตัวเนี่ยยังมีอะไรที่มากกว่าและยังมีเนปจูนพลูโต นะครับแล้วก็ จะบอกท่านได้เลยว่า ในเจ็ดตัว ดาวมหาจักร ตรงไหนจึงถึงจะอ่านว่าดาวจักรตรงไหนพินทุบาท ทั้งที่เจ็ดตัวเนี่ยในอดีตไม่มีใครสอนนะครับแต่เราก็จะสอนเรื่อง พินทุบาท นะครับ แล้วก็เจ็ดตัวจะทำนายไงเพราะเจ็ดตัวของเรามันเจ็ดตัวมหาศูนย์ มีทั้งดาวมฤตยูและพลูโต นะครับ ในการทำนายทายทัก อ๋อและยังมีอีกวิชาหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับใบไม้ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่า ยังไม่มี อ่ามี วิชาใบไม้มีมาดึกดำบรรพ์มีการสอนกันมา นานมากแล้วแต่ว่ายัง ยังยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าที่ควรผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอามา ถ่ายทอด นะครับ ส่วนอีกวิชาหนึ่งที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วในเรื่องของไพ่ทาโร่ หรือไพ่ยิปซี นะครับแต่อันนี้เราจะเอาเลขศาสตร์ผสมเข้าไป ในการทำนายจะทำให้ท่าน ทำนายง่ายกว่าปกติ แล้วก็จะรู้ลึกเข้าไปอีกเพราะว่า คนสมัยนี้นิยมเรื่องเกี่ยวกับไพ่กันเยอะไพ่มันถึงได้ออกมาเยอะแยะไปหมด มีอีกวิชาหนึ่งก็เรียกว่า โง่เฮง กับตัวเลข ท่านจะเรียนง่ายเลยฮะถ้าท่านรู้โหราศาสตร์รู้เจ็ดตัวรู้ไพ่ทาโร่มาแล้ว แล้วก็เอาทุกอย่างมาใส่บนใบหน้าเป็นตัวเลข จะทำนายทายทักเลย นะครับ ง่ายต่อการที่ท่านจะเรียนรู้ตรงจุดนี้ อ่ะผมก็แนะนำวิชาที่ท่านควรจะได้เรียนรู้ในเดือนพฤษภากันแล้ว นะครับเป็นภาคกลางคืนนะฮะ สอนตั้งแต่สองทุ่ม ถึงสามทุ่มครึ่งชั่วโมงครึ่ง นะครับ ชั่วโมงครึ่งเดือนหนึ่ง ก็เสียแค่เดือนละแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นไม่ได้เยอะอะไรถ้าท่านสนใจอยากจะเรียนก็ขอเชิญนะครับ แล้วก็เราก็จะเอา เจ้าของดวง ของแต่ละท่าน ขึ้นมาวิจารณ์ เจ้าของดวงนะฮะท่านก็จะรู้เพราะว่าคนเราเนี่ยหมอดูต้องดูดวงตัวเองเป็น ถ้าไม่เป็นเนี่ยเรียกว่าเป็นหมอดูไม่ได้ นะครับดังนั้น ดวงจะต้องเป็นหมอดูดูหมอเป็น ถึงจะถูกต้อง นะครับ อ่ะผมมีนิทานอยู่เรื่องมาเล่าเกี่ยวกับ หมอดูเหมือนกัน นะครับ โหราจารย์ แห่งอินเดียคนหนึ่ง นี่เล่าเรื่องของ อ่าหมอดูในอินเดียนะครับ เรื่องหมอดูอินเดียเนี่ย เขามีเรื่องเล่ากันเยอะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับฤกษ์ เพราะว่าฤกษ์ของอินเดียเนี่ย เขาจะไม่เหมือนฤกษ์ไทย นะครับแต่ที่จริงแล้วมันก็จะคล้ายๆกัน เขาก็มีนักษัตรยี่สิบเจ็ดฤกษ์เหมือนเราเนี่ยนะฮะแต่ว่าการเริ่มต้นของเขาเนี่ย เขาจะเริ่มตรงไหนก่อน ของอินเดียนะครับเพราะว่า ผมก็ศึกษามาเดี๋ยวจะเอามาไขในเรื่องของฤกษ์ ทำไมฤกษ์เราต้องเรียนเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะมันเกี่ยวกับชัยภูมิ อาสวัสดีจ้าปอบางแก้ว ก็เข้ามานะครับ แล้วก็แนะนำอีกอันหนึ่งนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับชัยภูมิไทยเราก็จะสอนพฤษภานี้เหมือนกัน นะครับ อ่ะผมจะเล่าเรื่องนิทานเดี๋ยวเริ่มต้นทันทีนะครับ มีโหโหราจารย์ของอินเดีย อ่าเป็น อาจารย์ ที่ไว้ ดูโชคดูฤกษ์ให้กับกษัตริย์ นะครับ ปรากฏว่า ไอ้หมอดูคนเนี้ยก็มีลูกเกิดขึ้นมาก็เอาดวงลูกมาผูก ว่าลูกต่อไปจะเป็นยังไงก็ปรากฏว่าเมื่อผ่าผูกแล้วปรากฏว่า ไอ้ลูกคนเนี้ยมันจะมาตัดลิ้นพ่อ เพราะพ่อเป็นหมอดูนะมันบอกลูกคนนี้เกิดมาเพื่อจะตัดลิ้นพ่อ ก็เอาไงอ่ะเลี้ยงไว้ไม่ได้สิ ใช่ไหมก็เลยจับเอาลูกนั้นใส่หม้อ หม้อก็เรียกว่าหม้อตาลสมัยเก่ามันจะใหญ่นะฮะหม้อตาลเอาเด็กใส่ไว้แล้วก็ลอยไปตามน้ำเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องโบราณนะฮะเพราะคนโบราณมัก อะไรไม่พอใจลูกก็เอาลูกลอยน้ำไป <laughs> เออมันก็แปลก นะครับ อ่าลอยน้ำไปเลย พอลอยน้ำไปชับเนี่ย ก็ปล่อยตามลูกตามยถากรรมมันจะไปไหนปรากฏว่า มี ผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับเป็นเมียของพวกพ่อค้าเนี่ยแหละครับ กำลังอาบน้ำอยู่ข้าง ริมตลิ่ง ก็เห็นหม้อ ก็สงสัยว่า มันเป็นหม้ออะไรในจังหวะนั้นเองฮะเด็ก คงลอยมานานแล้วมันคงหิวอะก็ร้องก็ได้ยินเป็นเสียงเด็ก แล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีลูกด้วยก็เลย ไปเอา เด็กออกจากหม้อมารับเป็นลูกตัวเองเลี้ยงลูก นะครับซึ่งเป็นลูกพ่อค้า เลี้ยงจนโต วันหนึ่งพ่อค้าก็ต้องเดินทางไปค้าขายต่างเมือง นะครับไอ้ลูกชายคนนี้ก็ขอตามไปด้วย เขาก็ให้ตามไปเพื่ออยากเพราะไงพ่อก็อยากจะ ปลูกฝังให้เป็นพ่อค้าแต่ปรากฏเด็กคนนี้ไม่ได้สนใจเรื่องการค้าขาย แต่สนใจเรื่องการ หมอดู ไปเมืองไหนก็ไปเสาะหาว่ามีเมืองไหนที่มีหมอดูดังๆก็ไปขอเรียน ก็ได้เรียนนะครับ สวัสดีฮะคุณนารีรัตน์ ก็ได้เข้ามานะครับ ก็ไปเรียน นะครับไปเมืองไหน มีวิชาหมอดูไอ้เด็กนี่ก็เข้าไปเรียนเรียนจนกระทั่ง มีความรู้มาก นะครับแล้วก็ได้ตำรามาเยอะ มีความรู้เยอะ ในที่สุด พ่อก็กลับ มาบ้าน นะครับ พอกลับมาเสร็จ ก็บอกพ่อบอกแม่ว่าตนเองอยากจะออกพเนจร หาความรู้พิเศษแล้วก็จะลอง ฝึกอาชีพหมอดูดูซิว่า มันจะเกิดผลอย่างไรพ่อแม่ก็ไม่ห้ามนะฮะ เพราะว่ามันเรื่องของลูกที่ อยากจะหาความรู้เพิ่ม ก็ปล่อยลูกไปลูกก็ ไปเลยหัวขวิด ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปถึงเมือง เมืองหนึ่ง เมืองนั้น ก็พูดตรงๆก็คือเมืองที่พ่อของเด็กคนนั้นอยู่นั่นแหละครับ ซึ่ง เป็นโหราจารย์ให้กับกษัตริย์ โหราจารย์ก็ได้ บอก โหรหลวงว่า ช่วยไปหาทำเล ข้าจะปลูก อ่าข้าจะปลูก วังเพิ่ม นะครับ โอ้วันนี้ก็ไปหาเลิก นะฮะหาทำเลที่จะปลูกวังเพิ่ม ก็ปรากฏว่าชาวเมืองรู้ พอชาวเมืองรู้ ไอ้โหรคนนี้ก็รู้ ก็เลย ไปดูที่ว่าโหราจารย์จะวางฤกษ์อย่างไร นะครับ โหราจารย์ก็โฆษณาเลยว่า วันนี้ฝนจะตก บนท้องฟ้านี่เมฆครึ้มมาเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนวิธีการทำนายอะไรต่างๆการวางฤกษ์ ใหญ่ๆดังๆนะฮะเขาก็จะต้องมีคำว่า อ่า เขาเรียกว่าโหนไอ้ไอ้เลิกเลิกเรื่องเลิกเรื่องราวที่จะต้องเกิด ในเมืองไทยเราก็มีนะในอดีต โหราจารย์ดังๆนะมักจะวางเรื่องลางฤกษ์ไว้ก่อน ว่าจะต้องเกิดลางฤกษ์นี้ถึงจะเริ่มทำพิธี ต่างๆได้ นะครับ ไอ้โหราจารย์นี่ก็ วางลางฤกษ์ไว้เลยนะบอกว่าวันนี้ฝนจะตก นะครับจะมีสิ่งมหัศจรรย์มาจากท้องฟ้า ตกในพื้นที่ ตรงนั้นแหละเป็นที่วางฤกษ์ของ อ่า อะไรนะ ปราสาทของกษัตริย์องค์ กษัตริย์เนี้ยที่ต้องการจะ สร้างปราสาทเพิ่มเพื่อจะเอาไว้ให้ลูกชายคนใหม่ นะครับ อ่าสวัสดีฮะคุณหมิวก็ได้เข้ามา ชมอาจารย์อยู่นะครับ ก็ถึงเวลาฝนฟ้ามาแล้วครึ้มเลยนะครับ ฝนตก ก่อนฝนจะตกก็พายุมาเลย ปรากฏว่าพายุหอบเอา ปลาในทะเลมาตกในที่นั้นทีดีตุ้มเต็มไปหมดเลยปลา ก็ไม่เต็มนะฮะก็ ยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ ก็ตัดสินใจว่าเอาตรงนี้ละ เป็นเมืองฤกษ์เพราะว่าเกิดลางฤกษ์แล้ว อ่าคุณเนตตี้คุณเนตตี้นะครับ เมื่อ ผลได้ที่แล้วก็ไปทูลองค์กษัตริย์ สวัสดีคุณหมิวนะครับ กษัตริย์ก็บอกเอางั้นวางศิลาฤกษ์ตรงนั้นเลย นะครับ โหรคนนี้ก็ ไปจัดที่วางศิลาฤกษ์ไอ้เจ้าลูกชาย ก็เป็นคนมีความรู้ ก็คำนวณออกมาว่าไอ้ตรงที่ โหรคนนี้วางฤกษ์ไว้น่ะ ไม่ถูกต้องเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องแน่ นะครับ ก็วางฤกษ์ไว้ พอวางฤกษ์เรียบร้อย ตั้งประลัมพิธีเพื่อจะวาง อ่าเขาเรียกว่าศิลาฤกษ์นะครับ พอจะวางศิลาฤกษ์ฟ้าก็ผ่ามาตรงนั้นแล้ว ปิ้ง กระจุยเลยตรงนั้นใช้ไม่ได้ นะครับ โหรก็เลย วางลางฤกษ์ใหม่ว่า อีกวันหนึ่ง วันเนี้ยฝนจะตกอีกแล้วตรงเนี้ย ก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์ตกมาจากฟ้า นะครับ ไอ้เจ้าเด็กหนุ่มนี่ก็เข้าไปแล้วก็บอกว่า สิ่งที่ท่านจะวางใหม่เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง โอ้โหนโกรธเลยครับ โหนโกรธเลยว่า ทำไมมาเสือกทำไมมาวุ่นวาย นะครับ แล้วมาพูดอย่างนี้ก็เลยเกิดการท้าทายกันขึ้น เกิดการท้าทายเลยนะครับ ไอ เด็กหนุ่ม ก็บอกว่า วางที่ถูกต้องมันต้องเลยไปตรงไหน เพราะทำเลตรงนั้นเป็นทำเลทรัพย์ นะฮะที่ท่านทำเลตรงเนี้ยเป็นทำเลที่ไม่ดี นะฮะ ดังนั้นเราจะเอาลางฤกษ์อะไรกันดี แข่งกันนะฮะ อ่ะงั้นท่านวางตรงนี้นะ อ่าโหรหลวงก็บอกฉันวางตรงนี้ไอเด็กหนุ่มว่าเอาวางตรงนู้น ลางฤกษ์เหมือนเดิม พายุฝนจะมาแล้วจะหอบเอาสิ่งมหัศจรรย์ตรงมานะครับสิ่งมหัศจรรย์นั้นนิ่งตรงไหนตรงนั้นล่ะ ถือเป็นทำเลของการ วางเสา ฤกษ์ สมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าสมัยไหนนะแม้แต่ปัจจุบันการจะปลูกบ้านปลูกเรือนเนี่ยมัน ต้องลงเสาเอก ลงเสาเอกนี่สำคัญนะครับเพราะว่าการที่จะ ทำนายให้ถูกต้องว่าเสาเอกอยู่ตรงนี้ทิศดีไหมไม่ใช่ทิศกาลีไม่ใช่ทิศอาฆาต ทำเลตรงนี้ต้องเป็นทำเลดี นะครับ การตีผังเมืองจะทำยังไงและจะทำให้ถูกต้องของตำรา อันนี้มันต้องมาเรียนรู้กันนะครับ เราจะเปิดสอนเรื่องชัยภูมิเดือนพฤษภาเนี่ยแต่ใครสนใจอยากจะเรียนรู้เนี่ยพวกนี้อาจารย์สอนเนี่ยเอากลับไม่ทันต่อนะครับเดี๋ยวไปคุยเรื่องอื่น คุณอะไรอ่ะ ชาติอะไรชัชดาอาคุณชัชดาก็เข้ามานะครับ ก็ แข่งกัน โหรหลวงก็บอกว่าตรงนี้ดีไอ้นั่นก็บอกไม่ดีต้องเอาตรงนี้ ท้ากันไปท้ากันมาในที่สุดก็ตกลงกันว่าถ้าใครถูก อีกฝ่ายต้องยอมตัดลิ้น อีกฝ่ายต้องยอมตัดลิ้นนะครับ ไอ้โหรหลวงก็บอกโอเคตกลงฉันคิดว่าตรงนี้ เป็นทำเลที่ถูกต้อง ปรากฏว่า ถึงเวลาพายุมาจริงๆครับ พายุหมุนติ้วมาเลยนะฮะ หอบเอานะเอา เพราะพายุเนี่ยเมืองเนี่ยมันอยู่ใกล้ทะเลก็หอบน้ำทะเลขึ้นมาให้มองเห็น พอมาถึงก็ ตกลงมาเป็นป่า ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ปรากฏว่า ลงตรงที่โหราจารย์ทำนาย นะครับ อ่าโหราจารย์ดีใจตรงนี้แหละแต่ปรากฏว่าปลานั้นยังมีชีวิตอยู่มันก็ดิ้นไปเรื่อยๆดิ้นไปจนถึงที่ของไอ้เจ้าหนุ่มนั้นทำนาย ไปไปอยู่ตรงนั้นสนิท นะครับ ตอนแรกลงมาในประชาชนดีใจตบมือให้กับ โหรหลวงใหญ่แล้วว่าเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่ปรากฏไม่ถูกต้อง มันเสือกดิ้นไปอีกที่ เลยได้ที่วางฤกษ์ใหม่ตรงที่ชายหนุ่ม นะครับ ก็ ในที่สุดก็เลยต้องตัดลิ้น แต่ไม่ได้ตัดหมดนะเพียงแค่ตัดนิดหนึ่งปลายลิ้นถูกตัดออก เจ้าโหรหลวงก็นึกถึงคำทนายของตนได้เมื่อในอดีตว่าเมื่อมีลูกคนหนึ่งแล้ว เด็กคนนั้นจะมาตัดลิ้นตนเองก็นึกถึงก็เลยสืบ สืบเรื่องราวของไอ้ หมอดูดังคนนี้ก็จนได้รู้ว่าอ๋อนี่มันลูกชายฉันเอง มันยังไม่ตายมันกลับมาตัดลิ้นฉันจนได้ นะครับ ก็เลย กลับมาเป็นพ่อลูกกันใหม่ นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าเด็กหนุ่มที่เรียนโหราศาสตร์มาด้วย ชำนาญนี้ก็บอกงั้น ข้าพเจ้าก็มี ผู้ปกค้าได้รับเลี้ยงไว้ข้าพเจ้ายังจะเป็นลูกของท่านไม่ได้ต้องขอกลับไปดูบิดามารดาก่อนก็กลับไปปรากฏว่า ทางบิดามารดาเสียหมดแล้วก็เลยกลับยอมให้ มาเป็นโหรหลวง แต่ปรากฏว่า ทุกอย่างเนี่ยเด็กคนนี้มันก็ดังขึ้นดังขึ้นเป็นที่อิจฉาของหมอดูก็มีหมอดูอยู่ที่หนึ่งเป็นพระ นะครับเป็นพระพระฮินดูนะไม่ใช่พระพุทธเราไม่ใช่เป็นพระสงฆ์ของเรานะเป็นพระทางสายฮินดูเพราะเมืองนี้เกิดขึ้นในอินเดีย ก็ มาลองท้าพนันกับเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้เพราะว่าหมั่นไส้ว่าเด็กคนนี้มันดังซะจนคนไปหาอยู่เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ ไม่ยอมมาหาเขาสักที นะฮะ ก็ตกลง แต่ว่าก่อนที่จะตกลงมาแล้วก็แกล้งตัวปลอมมาขอดูหมอกับเจ้าหนุ่มคนนี้ อ่ะ เจ้าหนุ่มคนนี้บอกว่าเออท่านต้องระวังตัวนะภายในเจ็ดวันนี้ ฟ้าจะผ่าตรงศีรษะท่าน อ่ะไอ้ พระฮินฮินดูหรือพระทางด้านฮินดูนั้นก็ ไม่เชื่อโกรธและต้องการที่จะหักหน้าเจ้าหนุ่มว่าทายผิด ก็ ตัดสินใจ เอาดินผสมหินนะครับ หรือเอาหินนั่นแหละ นะครับ ในวันที่ว่าจะต้องถูกฟ้าผ่าเนี่ย ก็ไปภาวนาที่น้ำ ก็เอาเหาหินเนี่ยเทินไว้บนหัว แล้วก็ไปภาวนาอยู่ในน้ำปรากฏว่าถึงเวลา ฝนผ่ามาฟ้าผ่ามาปิ้งแต่ปรากฏว่าถูกไอ้เจ้าหินข้างบนแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆแต่หัวไอ้เจ้า หมอดูไอ้ หินพระฮินดูนี่ไม่เป็นไรก็ ตัวเองก็ ดำน้ำไป โผล่ขึ้นมาก็ประจานเด็กหนุ่มเลยว่าท้ายไม่แม่นไม่อะไรต่างๆนะครับเพราะในเรื่องน่ะ ท้ากันถึงขั้นเผาตำรับตำราไอ้เด็กหนุ่มก็ท่าทางข้าจะทายผิดก็เลยเผาตำรับตำรา ทิ้ง นะฮะไม่ได้พิจารณาว่าจริงๆแล้วมันถูกแล้วเพียงแต่ว่าไอ้พระองค์เนี้ยมันเล่เก๊โดยเอาหินมาเทไว้บนหัวก่อน นะครับ ก็กลายเป็นหมอดูวิปริตหนุ่มคนนั้นก็เลยกลายเป็นหมอดูวิปริตทางความคิด เครียดวิตกกังวลเผาตำราทิ้งหมดเลย นะฮะเดินเล่ร่อนไปทั่วทั้งเมือง แต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าหมอดูหนุ่มเนี่ย มันมีตาทิพย์ มันสามารถเห็นสมบัติในดินได้ นะฮะ แล้วก็ แต่ตัวมันเองไม่ได้เป็นคนโลภแต่ว่า เมื่อตอนวิปริตก็ออกคำทำนายและชี้ว่าตรงนี้มีสมบัติ ชาวบ้านก็ไปขุดก็ได้สมบัติแต่นี้ ไอ้หนุ่มนี้เดินไปไหนก็จะมีแต่คนตามเพื่อหวังที่จะได้สมบัติ นะครับ ในที่สุด เด็กคนนี้ก็ล้มเจ็บ พอเจ็บลง ก็มานึกถึงตนเองว่า ตัวเองผิดอะไรหรือ ชีวิตถึงได้อับเฉา ชีวิตถึงได้ ถูกทำร้ายในความคิดของตนเองก็นึกทบทวนอ๋อ เราเป็นหมอดูที่หยิ่งผยอง ชอบไปท้าทายเขา แล้วก็ชอบที่จะ เล่นงานเขา หาเขาว่าทายผิดทายไม่ถูก นี่แหละไอ้ความ ต่ำที่มันจะกลับมาถึงเรามันจึงมาเล่นงานเราเพราะเหตุว่า เรารู้ แต่เราอวดรู้เกินไป เรารู้เราอวดเก่งเกินไป เรารู้ แล้วก็ไปอวดจนทำให้คนอื่นเขาขายขี้หน้า เสียหายนะครับ ดังนั้นนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้บอกว่า หมอดู มีความแม่นจริง แต่ถ้าเรารู้แล้ว เราอย่าไปทำอวดดีกับคนอื่น นะครับอย่าไปอวดเก่งกับคนอื่นมันไม่ถูกต้อง ใครจะทำไงก็ทางใครทางมันหากินไปตามนั้นในที่สุดเด็กหนุ่มคนนี้ก็เสียชีวิตเพราะความเจ็บปวดเพราะความตรอมใจ หาเหตุหาผลจนรู้ว่าตัวเอง ไม่ทำไม่ดีไว้ตอนที่ตอนดังๆไปเที่ยวข่มเหงคนอื่น อวดฉลาดอวดรู้อวดอะไรต่างๆมันก็เป็นข้อคิดนะครับ ผมก็มีนิทานแบบนี้เยอะเลยคราวหน้าก็จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็ เล่านิทานเรื่องนี้ไว้ให้ท่านได้พอฟังได้ท่านไปคิดกันเอาเองนะครับและขอประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับเดือนพฤษภาเปิดแน่ นะครับ สอนตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ท่านจะสามารถกลับมาย้อนดูได้ตลอดเวลาเพราะเราสอนทางซูม นะครับสอนทางซูมตั้งแต่สองทุ่มจนถึงสามทุ่มครึ่งชั่วโมงครึ่ง มีการเรียนดวง เจ็ดตัวมหาศูนย์ อ่าไพ่ทาโร่ โงเห้ง ผสมตัวเลขและก็ใบไม้ แล้วก็มีชัยภูมิไทยชัยภูมินี่อาจจะสอนตอนวันเสาร์นะครับกลางวัน ท่านที่สนใจ กลางคืนสอนเนี่ยนะฮะทั้งหมดรวมแล้วทั้งเดือนประมาณเก้าชั่วโมง เสียเพียงแค่เก้าร้อยบาทชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท ท่านที่สนใจอยากจะเรียนวิชาต่างๆก็ขอเชิญนะครับ inbox เข้ามาคุยกับอาจารย์สัมพันธ์เดือนพฤษภานี้ ตอนนี้เรายังสอนอยู่ก็มี ดวง เจ็ดตัวแล้วก็ไพ่นะอย่างอื่นยังไม่ได้สอนจะเริ่มสอนทั้งหมดไปเดือนพฤษภา นะครับ เอาแค่นี้วันนี้ก่อนผมเล่านิทานมาให้พอสังเกตให้ท่านได้รู้ว่า เป็นยังไงพรุ่งนี้มาฟังนิทานใหม่นะครับผมมีนิทานเยอะ เพราะว่า ในหนังสือ ก็มีหลายเรื่องที่ควรบอกกล่าวให้ท่านรู้นะครับ คุณมากมีมั่ง อะไรมั่งบุญมากมายโอ้โห ขอให้เจริญทุกท่านนะครับสวัสดีครับ